หน้าที่เราเป็นที่ปรึกษาพรบกำหนดมาให้เราให้คำแนะนำตอบข้อสอบถามตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด ตอบโดยรับตรวจให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วัน
พบกับการตอบข้อสอบถามของสตง ต่อหน่วยรับตรวจได้ใน ตอบข้อสอบถามตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด
ตอบข้อสอบถามตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด ในตอนนี้มีข้อคำถามว่า หน่วยงานราชการส่วนท้องถิ่นสามารถดำเนินการขอเปลี่ยนแปลงประเภทรถ จากรถส่วนกลางเป็นรถประจำตำแหน่งได้หรือไม่อย่างไร สตง.มีคำตอบดังนี้ค่ะ
หน่วยงานราชการส่วนท้องถิ่นสามารถดำเนินการขอเปลี่ยนแปลงประเภทรถได้ในกรณีที่มีความจำเป็นโดยให้ผู้บริหารท้องถิ่นขอทำความตกลงกับกระทรวงมหาดไทยตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการใช้และรักษารถยนต์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และที่แก้ไขเพิ่มเติม ทั้งนี้สามารถติดตามข้อมูลการตอบข้อสอบถามเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ดับเบิลยู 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 ดอท ออดิท ดอท จีโอ ดอท ทีเอช หรือสื่อสังคมออนไลน์ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
สตงยุคใหม่เราไม่จับผิด เราตรวจสอบอย่างเป็นมิตรโปรดอย่าเข้าใจผิดกัน
หน้าที่เราเป็นที่ปรึกษาพรบกำหนดมาให้เราให้คำแนะนำ